สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับโชคป้างรถไถซิ่งครับ มื้อนี้อยู่ กับหน้างาน คูนทีครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นิวฮอลแลนด์ครับเอาต้นไม้ลงครับ ต้นนี้ยังเงิน พกยัง ตัวแรงครับ ที่ 350ครับท่อลั่นๆครับ เครื่อง3สูบบ่มีเทอร์โบครับเฮ็ดข้อทอมาใหม่ นี่ก็5 โมงแลงแล้วครับสิเลิกงานแล้วสิการแล้วครับ คูนที่หมองหันครับ แล้วก็เอาต้นไม้ออกครับแล้วเฮ็ดเป็นไร่นาครับ ที่ประมาณ2 ไร่ครับ ใส่หางสามของหยังล่ะ ของผมนี่ล่ะ ดึงกกไม้ล้มทับล้มลงล้มทับมันทาไฟจากกองครับ นี่แตกเลยครับที่ลังกา รถแรงนะครับจักเงินใส่ผาอิหยังเนี่ย ไถเขาเลือกดีครับพานตัวนี้ หาเอาไว้ห่างๆใส่ ปาดหากไม้นี่โอ้ย คุณเอาคนเจ้าหางดำเลยเพิ่นว่ามันสิลงตัวบ่ ได้ดินบ่เต็มจักเทื่อครับ เมื่อยล่ะ เฮ็ดมื้อเช้านี่ครับ10 โมง ก็จะได้ซ้ำนี่แหละครับ เมา15,000ครับ มื้ออื่นเครื่องมือแล้วบ่บุ เบิ่งเด้อ สิผูกสลิงครับ กกยังนี่เขาเอิ้นกก จักเป็นกกยังครับ กกกระโดนบ่ กกกระเดาบ่ บ่จักดอกเว้าไปซั่นน่ะ กกดูกกดูก็เอาลงครับ ลงหลายแล้วครับกกลู พูดกองอยู่พูด ต้นใหญ่ๆเพิ่นจั่งให้เอาไว้ครับ เหลืออยู่หัน1 2 3 4 5 6 6 7ต้นครับ มื้ออื่นพุ่นน่ะคือ เบิ่งทรงมื้อนี้คือสิค้านแล้วล่ะ แล้วแปลงนี้ก็สิข้ามไปแปลงนั้นครับอีก ตีป่าประมาณ3ไร่4ไร่ครับ แล้วก็ถมสาครับ ฝนตกเมื่อวานนี่ครับดินก็เลย ซุ่มๆแหน่ เป็นดินทรายครับ แนวมึงจั่งซี้ก็คือจั่งสิเต็มแล้วล่ะข้างล่าง นี่ครับหน้างานตัวตีปลาครับเดี๋ยวแล้วแปลงนี่สิลง ตีปลาครับ ไม่รู้เลยนะครับ หา6ต้นครับบ่ได้เอาไว้จักต้นแต่เสียดายครับเจ้าของนาเพิ่นให้เอาออก ตาย เอาโซ่แล้วก็สลิงครับต่อกัน มันสิดึงไปทางใดเลย คือกกน้ำเกลี้ยงบ่คือเป็นใบแนวนี้ ดึงไปพุ่นดึงไปพุ่น ไปไป ลงแล้วลงแล้วโอ้ลมทับเจ้าของซะเนาะมันหันกระลมทับหลังคาเจ้าของนะครับต้นหนึ่ง นี่ เกือบ หามึงถือตะหาง เอาเบิ้งมันดมลงแล้วมันเสียออกได้บ่บัดนี้ บ่ติง ดึงไป ดึงไปโดดแห้งอยู่หรอก ฮะ นี่หน้าทำฟอมมือ ไฟแตกครับนี่ข้างๆมัน พวกไม้ร่มทับ โอ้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  ท่อสิ่งท่อสิ่ง จากร้านสันติชัยสแตนเลส ป่าห้องบอกว่า เอาอีกอยู่บ่ เอาเป็นสิเอาอีกออกอีกว่ายากครับเนี่ย เอาย่างไปเบิ่งทางนี้นะ ยังเลยนี่ สีเลยนี่ ดินทรายครับ มาเป็นยามลงหน้า มันซูมแห้ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ กำลังบ่มีตกครับ รุ่นนี้ แต่ว่าโลมีแต่โล3โล4ครับโล3 ข้างหลังครับสุดลากนี่โอ้บอแมน MU57 ครับ สไตล์เดียวกันเลย เอาลมลงแล้วก็เอาไปบ่ได้ครับ ต้องใส่สองขั้นนั่นแหละ ถ้าผมขานนะ เอา เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวลงมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับเพิ่นเสียวลงอีกอยู่หลายต้นอยู่ครับ ฟังบุญแห่งมีแต่ต้นใหญ่ๆครับ